บทที่ 408 ดื้อ อะไรนะ300,000ไปกุ้ยหลานพูดด้วยความประหลาดใจเธอหยิบบัตรธนาคารขึ้นมาและถามอย่างสงสัยว่า ลูกได้เงินจำนวนมากมาจากที่ไหนกับเจ้านายบริษัทของลูก เขาจะให้เงินลูกมากขนาดนี้ล่วงหน้าได้อย่างไร เงินเดือนประจำของหลิวอี้อยู่ที่ 10,000 หยวนเขาเป็นผู้จัดการแผนกของบริษัทสื่อใหม่ อย่างไรก็ตามเขาทำงานให้กับบริษัทนี้เพียงไม่ถึง2 เดือนและไม่ได้มีเงินออมมากนัก และเขาเคยบอกว่าเจ้านายของบริษัทนี้เป็นแวมไพร์เปรียบเทียบที่กินคนโดยไม่คายกระดูกออกมา การที่เจ้านายบริษัทจะให้เงินหลิวอี้มามันยากกว่าการปีนขึ้นสวรรค์ซะอีก แม่ครับแม่ไม่ต้องสนใจหรอกว่าเงินนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร มันมาจากสถานที่ที่เหมาะสม หลิวอี้กล่าวด้วยความมั่นใจเขามองไปที่ลีฟางซึ่งใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นมืดครึ้มและกล่าวว่า น้าสามผมจะคืนคุณเพียง100,000 หยวนสำหรับ200,000 หยวนเหล่านั้น อย่างไรก็ตามเงินส่วนใหญ่ถูกคุณหลอกลวงจากคุณย่า ด้วยคำพูดนี้ต้องการแสดงออกว่าเขารู้ว่าลีฟางเสแสร้งแกล้งทำเป็นสงสารพวกเขาและยังหลอกลวงเอาเงินกับย่าของงอเขาหลิวอี้รู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้น ลีฟางตกใจกับคำพูดของหลิวอี้แม้ว่าเธอจะไม่คิดว่าหลิวอี้และครอบครัวจะรู้สึกขอบคุณเธอตั้งแต่แรกแต่เธอก็ไม่ได้คาดหวังว่าหลิวอี้จะเนรคุณและด่าเธอแบบนี้ ความตั้งใจที่ดีของเธอถูกเหยียบย่ำเหมือนสิ่งสกปรกโดยผู้อื่น ความหวังของเธอในการฟื้นความรักของครอบครัวของเธอถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ หลิวอี้ไม่จำเป็นต้องคืนเงิน200,000แต่มีสิ่งหนึ่งที่น้าสามต้องทำให้ชัดเจน เงินนี้ลูกชายของน้าได้รับจากการทำงานหนักมันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณย่าเลยด้วยซ้ำตอนที่คุณย่าของคุณยังมีชีวิตอยู่ฉันไม่เคยขโมยเงินของเธอแม้แต่นิดเดียวและมรดกของเธอก็ถูกคำนวณไว้อย่างชัดเจนชาวบ้านทุกคนสามารถเป็นพยานได้ฉันจะไม่ยอมให้คุณใส่ร้ายฉัน ลีฟางโกรธมากจนตัวสั่นเธอไม่ได้คาดหวังว่าหลิวอี้จะมองเธอในลักษณะเช่นนั้น ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของคุณคืออะไร น้าสามคุณเป็นคนที่ยืนกรานที่จะมาหาพ่อผมเราไม่ได้เชิญคุณรีบไปสยารบกวนการพักของพ่อผม หลิวอี้กล่าวอย่างใจร้อนแล้วเขาก็เหยียดมือออกเพื่อผลักลีฟางออกไป เสี่ยวอี้หยุดนะ ไปกุ้ยหลานรีบหยุดเขาแต่ถูกบล็อกโดยหลังกว้างของหลิวอี้ต่อหน้าเธอ เช่นเดียวกับที่ลีฟางกำลังจะถูกบังคับให้ออกจากห้องโดยหลิวอี้มือที่แข็งแกร่งเอื้อมมือมาจากด้านหลังของลีฟาง มือนี้คว้าฝ่ามือของหลิวอี้ กรอบ ได้ยินเสียงกระดูกแตกที่คมชัดข้อมือของหลิวอี้ห้อยลงมาทันทีราวกับคอไก่ที่หัก ประมาณ 01 วินาทีต่อมาเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวออกมาจากปากของหลิวอี้ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังลีฟางดูเหมือนจะคาดหวังสิ่งนี้และยื่นมือไปปิดปากและจมูกของหลิวอี้ทันที วู ใบหน้าของหลิวอี้เปลี่ยนจากซีดเป็นสีแดงจากนั้นจากสีแดงเป็นสีซีด อย่างไรก็ตามมือที่ปิดกั้นปากของเขาเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและเขาก็ไม่ปล่อยวาง หลังจาก5 วินาทีในที่สุดทุกคนก็ตอบสนองและมองออกไปนอกประตู เสียง หลิวฟาน วูอู้อู้ ทุกคนร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนกคนที่ขวางทางอยู่นั้นคือหลิวฟานซึ่งรีบวิ่งมาอย่างรีบร้อน ปล่อยฉันปล่อยฉัน ไปกุ้ยหลานรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องกับลูกชายของเธอและรีบไปดึงมือของหลิวฟาน หลิวฟานรีบเอามือของเขาออก และมองไปที่แม่ที่กำลังขมขื่นของเขาเขาถามด้วยความห่วงใยว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ลีฟางได้ยินสิ่งนี้และไหล่ของเธอสั่นเล็กน้อยจากนั้นเธอก็ส่ายหัวและพูดว่าแม่สบายดี เสียงของเธอสำลักกับเสียงสะอื้น แม่มือผมหักอา หลิวอี้ปล่อยเสียงร้องอันน่าสังเวชออกมา ซึ่งฟังดูเหมือนเสียงร้องของหมูต่อหลิวฟาน หลิวฟานคุณโหดเหี้ยมมาก คุณกล้าที่จะตีลูกพี่ลูกน้องของคุณอย่างไร้ความปราณี หัวใจของไปกุ้ยหลานปวดร้าวร้าวนูหวนของตัวเองร้องด้วยความเจ็บปวดและเธอยกฝ่ามือขึ้นตบหน้าหลิวฟาน หลิวฟานยกมือขึ้นเพื่อปิดกั้นมัน ไปกุ้ยหลานถอยหลังไป3 ก้าวและเกือบจะล้มลงกับพื้น คุณป้าครับคุณเห็นแต่ผมทำร้ายลูกชายคุณอย่างไร้ความปราณี แต่คุณเห็นเรื่องสกปรกที่เขาทำกับครอบครัวผมไหม เมื่อคำพูดเหล่านี้ออกมาไปกุ้ยหลานและลีฟางซึ่งกำลังจะห้ามเขาก็ตกตะลึงทันที หลิวอี้ซึ่งอยู่บนพื้นดินตะโกนออกมาเจ็บปวดกำลังกัดฟันด้วยความโกรธในขณะนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง หมายความว่าไง หลิวอี้ทำอะไร ไปกุ้ยหลานขมวดคิ้วและพูดอย่างแข็งขัน ใช่ลูกชายหลิวอี้ไม่ได้ทำอะไรสกปรกนอกจากทิ้งชามข้าวของครอบครัวเรา ลีฟางก็แปลกใจมากเช่นกันแต่คำพูดที่เธอพูดทำให้ใบหน้าของหลิวอี้และไปกุ้ยหลานมืดลง การทิ้งชามข้าวของครอบครัวคุณถือว่าสกปรก คำพวกนี้เป็นคำประเภทไหนกัน แม่ครับเมื่อไม่นานมานี้ มีใครบางคนอยากทำลายเรือนหอของผม และยังมีคนนำขยะมาทิ้งที่หน้าบ้านของเราใช่ไหม หลิวฟานถามโดยตรง ร่องรอยของความตื่นตระหนกปรากฏขึ้นในดวงตาของลีฟางและหลิวอี้ ความแตกต่างคือลีฟางรู้สึกสับสนเพราะเธอจงใจซ่อนสิ่งเหล่านี้จากลูกชายของเธอ เธอกลัวว่าเขาจะกังวลเกี่ยวกับครอบครัว ตอนนี้มันถูกเปิดเผยแล้วเธอรู้สึกกระวนกระวายใจตามธรรมชาติ ลูกเอ๋ยลูกรู้อยู่แล้วนี่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราเมื่อเร็วๆนี้ ลีฟางถอนหายใจเบาๆแม่ครับเรื่องขยะผมจะพูดอธิบายทีหลัง ถ้าวันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่นี่บ้านของคุณยายอาจถูกทุบทิ้งไปแล้ว หลิวฟานกล่าวอย่างเย็นชาจากนั้นก็เอาสัญญาสองสัญญาออกจากกระเป๋าของเขาและส่งมอบให้กับลีฟาง ลีฟางมองพวกมันอย่างระมัดระวังและเข้าใจทุกอย่างทันที เธอจ้องมองหลิวอี้ หลิวอี้คุณเป็นคนทำเรื่องนี้ พินัยกรรมนี้และสัญญาถูกลงนามโดยคุณฉันช่วยครอบครัวของคุณด้วยความเมตตาและแม้กระทั่งให้เงิน200,000 หยวน แต่คุณกลับลอบกัดและยังคงต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากเรือนหอของลูกชายของฉัน มือของลีฟางสั่นขณะที่เธอถือสัญญาเดิมทีเธอคิดว่าคนที่มาทำลายเรือนหอของครอบครัวของเธอ ได้รับคำสั่งจากลุงสองหลิวบินแต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเป็นหลิวอี้คือคนที่กำลังเล่นกลในที่มืด ไม่ใช่ฉัน หลิวอี้พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะปฏิเสธและส่ายหัว แต่ดวงตาของเขาตื่นตระหนกเขาไม่เคยคิดว่าสัญญาทั้งสองนี้จะจบลงในมือของหลิวฟาน ไอ้หวังเฉิงไอ้สารเลว หลิวอี้สาปแช่งในใจเขาบอกหวังเฉิงว่าอย่าเปิดโปงสัญญานี้กับครอบครัวของเขา ไม่ใช่นายแล้วจะเป็นใคร มันเขียนไว้ชัดเจนหลิวอี้ตามอายุ นายเป็นญาติผู้พี่ของฉัน ฉันควรจะเคารพนายแต่สิ่งที่นายทำนั้นแย่กว่าหมูหรือสุนัขการที่ฉันหักแขนข้างหนึ่งของนายวันนี้เพราะฉันแสดงความเมตตาแล้ว หลิวฟานดุหลิวอี้อย่างไร้ความปราณีตามคำกล่าวที่กล่าวไว้มันยากที่จะป้องกันโจรที่บ้านทุกวัน แม้ว่าแม่ของเขาไม่สนใจอดีตและไม่ต้องการแก้แค้นญาติที่ดื้อรั้นเหล่านี้แต่ยังไงก็ตามพวกเขายังคงตามราวีจิตใจของพวกเขานั้นทำด้วยอะไร เสี่ยวอี้เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ลูกได้รับเงินนั้นจากการจำนำบ้านน้าสามของลูกหรือ ไปกุ้ยหลานจ้องมองลูกชายด้วยความไม่เชื่อ สีหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอไม่คิดว่าลูกชายของเธอจะทำสิ่งที่ไร้ยางอายเช่นนี้ หลิวอี้กัดฟันและยอมรับ ใช่แล้วฉันเองแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ บ้านหลังนี้เป็นของครอบครัวฉัน น้าสามต่างหากที่เป็นคนนอกและหลอกลวงย่าของฉัน ปากของหลิวอี้ยังคงพูดยืนยันความคิดของตนเอง ยังไม่รู้จักสำนึกอีก หลิวฟานโกรธมากมือของเขาคันและเขาต้องการที่จะตบไอ้เวรนี้เพื่อปลุกเขาตื่นจากความฝันเสียที แต่ในเวลานี้จอภาพ ECG ในวอร์ดก็ส่งเสียงบีบ สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 บทที่ 409 ตอบแทนความเมตตาด้วยความกรุณา เสียงบีบดังขึ้นอย่างรวดเร็วมากและทุกคนก็มองย้อนกลับไปด้วยความตกใจ ความผันผวนของจอภาพ ECG นั้นอ่อนตัวลงจริงนี่หมายความว่าการเต้นของหัวใจของหลิวเหรินกำลังจะหายไป เรียกหมอเร็ว ลีฟางเป็นคนแรกที่พูดเธอตะโกนใส่ไปกุ้ยหลานซึ่งอยู่ในความงุนงง ไปกุ้ยหลานกดปุ่มเรียกของวอร์ดอย่างรวดเร็ว พ่อ หลิวอี้กลั้นความเจ็บปวดที่มือและโยนตัวเองลงบนเตียงแต่หลิวเหรินไม่ตอบสนองเลย แต่เท่าคุณต้องมีชีวิตอยู่ คุณไม่สามารถทิ้งเราไว้ข้างหลังได้ ไปกุ้ยหลานตะโกนจากด้านข้างของเตียงและยังคงเขย่าหลิวเหริน ลูกเราจะทำยังไงดี ทำไมหมอยังไม่มาอีก ลีฟางก็กังวลเช่นกันความทุกข์ระหว่างไปกุ้ยหลานและแม่ของเขาเพิ่งถูกโยนลงไปที่ด้านหลัง ตอนนี้นี่คือนาทีชีวิต หัวใจของหลิวฟานขยับเล็กน้อยไม่ว่าหลิวอี้จะแย่แค่ไหน เขาก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับชีวิตของลุงหลิวเหรินได้เขาวางแผนที่จะเคลื่อนไหวณเวลานี้ มาสิมาคนข้างหน้าอย่าปิดกั้นเส้นทาง แพทย์2-3 คนในทางเดินผลักโต๊ะผ่าตัดและวิ่งเข้ามา เมื่อหลิวฟานเห็นว่าหมอมาเขาก็อดทนและไม่ได้เคลื่อนไหวเขาถอยไปด้านข้างอย่างมีสติ จากนั้นลุงใหญ่ของเขาหลิวเหรินถูกผลักเข้าไปในห้องผ่าตัด หน้าห้องผ่าตัด แม่ครับลุงใหญ่จะไม่เป็นไร หลิวฟานปลอบโยนแม่ของเขาเบาๆอย่าแซงทำเป็นคนดีที่นี่จะไปไหนก็ไป หลิวอี้จับข้อมือของเขาและตะโกนอย่างโกรธแค้นว่า มันเป็นความผิดของน้าสามทั้งหมด ถ้าเธอไม่มา พ่อฉันก็จะไม่เป็นอะไร เมื่อเธอมา พ่อฉันต้องเข้าห้องผ่าตัดโอ้รู้แล้ว มันต้องมีอะไรผิดปกติกับเจ้าของน้าสาม จู่ๆหลิวอี้ก็ชี้หัวหอกไปที่ลีฟาง เพีย วินาทีถัดมาหลิวฟานตบหน้าหลิวอี้เขาถมน้ำลายใส่ใบหน้าของหลิวอี้และพูดว่า ไอ้เหี้ยสุนัขไม่สามารถคายงาช้างออกจากปากได้ แม่ของฉันใจดีกับพ่อของแกขนาดนี้ กล้าดียังไงมาสงสัยเธอ ตาของแกถูกสุนัขกินไปแล้วหรือ นี่คือสิ่งที่แกเรียนรู้หลังจากเรียนมา20 ปีใช่ไหม หลิวฟานหวังว่าเขาจะกระทืบไอ้สารเลวนี้จนตายได้ เขาไม่เคยเห็นใครที่สามารถโยนความผิดทิ้งไปได้อย่างง่ายดาย ลูกพี่ลูกน้องของเขาได้ขยายขอบเขตความรู้ของเขาในวันนี้ หลิวฟานถ้าแกต่อยฉันอีก ฉันจะโทรแจ้งตำรวจและฟ้องแก แกจงใจทำร้ายและทำให้พวกเราดวงซวยไอ้ตัวซวย หลิวอี้คำรามแต่เขาไม่กล้าที่จะโจมตีหลิวฟานโทรหาตำรวจเป็นความดื้อรั้นครั้งสุดท้ายของเขา เพีย ตบอีกเสียงในทางเดินที่เงียบสงบ หลิวอี้มองแม่ตัวเองด้วยความไม่เชื่อแม่ครับแม่ก็ตบผมทำไม การแสดงออกของไปกุ้ยหลานเย็นชาเธอมองไปที่ลูกชายของเธอเหมือนเธอกำลังมองไปที่คนแปลกหน้า เธอชี้ไปที่ประตูของห้องผ่าตัดและพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆแต่เย็นชา มองที่นี่ที่ไหนนี่คือห้องผ่าตัด ถ้าลูกตะโกนอีกครั้งและรบกวนการผ่าตัด แม่จะถือว่าไม่มีลูกชายอย่างลูก ผมหัวใจของหลิวอี้สั่นสะท้าน เขาคุ้นเคยกับการแสดงออกของไปกุ้ยหลานมากครั้งสุดท้ายคือช่วงวันเกิดของคุณย่า ตอนที่เขาทะเลาะกันเพราะดูถูกหลิวฟาน 2-3 ครั้งไปกุ้ยหลานโกรธมากในตอนนั้นและมันยังทำให้ก้นบวมอีกด้วย เมื่อเขาเห็นไปกุ้ยหลานเป็นแบบนี้หลิวอี้ไม่กล้าพูดอีกต่อไป หลิวฟานน้องสะใภ้ฉันขออภัยในนามของหลิวอี้นี่คือสิ่งที่เขาทำผิด ไปกุ้ยหลานเผชิญหน้ากับหลิวฟาน และลีฟางและโค้งคำนับอย่างสุดซึ้ง หลิวฟานและแม่ของเขาลีฟางมองหน้ากันโดยไม่รู้วิธีตอบสนองพวกเขาควรให้อภัยหรือเพิกเฉย ในขณะนั้นประตูของห้องผ่าตัดถูกผลักเปิด หัวหน้าศัลยแพทย์เดินออกมาจากข้างใน เขาเช็ดเหงื่อและดูหมดหนทาง ขอโทษครับเราพยายามเต็มที่แล้ว หลิวฟานได้ยินประโยคนี้ในละครโทรทัศน์เท่านั้น เขาคิดว่ามันก็แค่เรื่องตลกเขาไม่ได้คาดหวังที่จะได้ยินแพทย์พูดด้วยหูของเขาเองในวันหนึ่ง ไปกุ้ยหลานล้มลงกับพื้นในเวลานั้นและหลิวอี้ก็เริ่มทำใจไม่ได้ เขานั่งลงบนพื้นและกุมศีรษะด้วยความเจ็บปวด ลีฟางและหลิวฟานรีบช่วยไปกุ้ยหลานขึ้นมานั่งข้างๆ ไปกุ้ยหลานสูดลมหายใจเข้าลึกๆและในวินาทีถัดมา เธอก็คว้ามือหัวหน้าศัลยแพทย์ทันทีการแสดงออกของเธอกังวลมากจนค่อนข้างน่าเกลียด ท่านหมอหลิวเหรินจะตายแบบนี้ไม่ได้โปรดช่วยเขาอีกครั้งช่วยเขาอีกครั้งเขายังคงสบายดีเมื่อเร็วๆนี้ หัวหน้าศัลยแพทย์ที่สวมหน้ากากถอนหายใจและส่ายหัว สมาชิกในครอบครัวโปรดใจเย็นๆหัวใจของคุณหลิวเหรินเพิ่งหยุดเต้น และเขาไม่ฟื้นแม้เราจะกระตุ้นไฟฟ้าแล้วเราเข้าใจความรู้สึกของคุณเป็นอย่างดียกโทษให้เราด้วย ขอแสดงความเสียใจด้วยเหรอ สามีฉันเป็นคนดี เขาตายโดยไม่มีเหตุผลได้ยังไง คุณบอกว่าเขาอยู่ในสภาพเป็นผักไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เขาตายได้ยังไง ไปกุ้ยหลานเกือบจะโยนตัวเองเข้าไปหาหมอเธอดูเหมือนกำลังจะเป็นบ้า แม่แม่พ่อจากไปแล้ว พ่อจากไปจริงๆหลิวอี้ร้องให้เขากอดไปกุ้ยหลานเพื่อให้เขาสงบลง คุณหมอคุณช่วยเขาไว้แค่30 นาทีใช่ไหมครับ ในขณะนี้หลิวฟานก็ถามทันที หัวหน้าศัลยแพทย์ตกตะลึงแล้วเขาก็ส่ายหัวและพูดว่า ชายหนุ่มมันไม่ใช่แค่เวลาที่เราจะตัดสินว่าบุคคลนั้นจะรอดได้หรือไม่30 นาทีของการทำ CPR เป็นสถานะการตาย แพทย์ของเรารู้ว่าคุณอาจไม่สามารถยอมรับการตายของผู้ป่วยได้สักครู่ดังนั้น ก่อนที่เขาจะพูดจบหลิวฟานไม่สามารถฟังต่อไปได้เขาลูบไหล่หมอและรีบเข้าไป เฮ้พ่อหนุ่ม หมอไล่ตามเขาอย่างรวดเร็ว ไปกุ้ยหลานและหลิวอี้ก็รีบตามเขาไป หลิวฟานรีบวิ่งเข้าไปในห้องผ่าตัดและเห็นว่าพยาบาลพร้อมที่จะเก็บร่างของหลิวเหริน เดี๋ยว หลิวฟานตะโกนเสียงดังทำให้พยาบาลกลัวมากจนแก้วหูเจ็บ คุณเป็นใคร คุณกำลังทำอะไร พยาบาลเบิกตากว้างและจ้องมองหลิวฟาน หลิวฟานไม่ได้พูดอะไรเขาหยิบเข็มเงินออกจากกระเป๋าของเขาและเปิดผ้าขาวในเวลาเดียวกัน พยาบาลตกใจมากเขาพยายามที่จะทำอะไร การฝังเข็ม หัวหน้าศัลยแพทย์และไปกุ้ยหลานก็เห็นพฤติกรรมแปลกๆของหลิวฟานพวกเขาไม่เข้าใจ ชายหนุ่มนี่มันไร้ประโยชน์ แม้ว่าคุณจะรู้ว่าการฝังเข็มเขาเป็นเพียงศพในขณะนี้ปล่อยให้คนตายได้พักผ่อนอย่างสงบ หัวหน้าศัลยแพทย์ขมวดคิ้วและพยายามโน้มน้าวเขา หลิวอี้ตะโกนอย่างโกรธแค้น หลิวฟานพ่อฉันตายไปแล้ว แกจะทำอะไร แกยังต้องการการฝังเข็มอีกหรอ แกบ้าอะไร หลีกทางให้ฉัน เขารีบไปข้างหน้าเพื่อหยุดเขา แต่ถูกเตะที่หัวเข่าโดยหลิวฟานหลิวอี้คุกเข่าลง อาฟานหยุดเล่นได้แล้ว ลุงของนายจากไปแล้ว ฟังหมอเถอะ ใบหน้าของไปกุ้ยหลานก็เย็นชาเช่นกัน คนตายเป็นคนที่สมควรได้รับความเคารพแต่หลิวฟานกำลังเล่นอะไรมันผิดศีลธรรมจริงๆ เธอยังไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับหลิวฟานเรียนรู้ทักษะทางการแพทย์นี่มันไม่ล้อเล่นเกินไปหรือ ลีฟางเป็นคนเดียวที่จ้องมองการกระทำของหลิวฟาน เธอเข้าใจลูกชายของเธอเขาจะไม่ทำในสิ่งที่เขาไม่มั่นใจ พวกคุณทุกคนเงียบๆหน่อย เมื่อหลิวฟานวางเข็มแรกลงเขาก็ตะโกนอย่างกระทันหัน อุณหภูมิร่างกายของลุงหลิวเหรินลดลงและเขาไม่หายใจอีกต่อไป เข็มแรกของหลิวฟานได้เจาะหัวใจของเขาและในเวลาเดียวกันเขาก็ฉีดเส้นพลังฉีลงไป บทที่ 410 การฟื้นคืนชีพ สายแรกของพลังฉีถูกฉีดเข้าไปในหัวใจของหลิวเหรินแต่ไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้น ที่จริงหลิวฟานทำดีที่สุดแล้ว ท้ายที่สุดคนที่เสียชีวิตเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วโดยทั่วไปไม่มีทางที่จะฟื้นตัวได้ หลังจากใส่เข็มเงินเข็มแรกหลิวฟานก็ไม่ได้หยุด เขาบีบเข็มเงินระหว่างนิ้วมือของเขาและสอดเข้าไปในหัวของหลิวเหรินแขนขาหน้าท้องส่วนล่างและเยื่อหุ้มสมอง ในเวลาเดียวกันพลังฉีในร่างกายของเขาถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของหลิวเหรินอย่างต่อเนื่องผ่านเข็มเงิน ร่างของหลิวเหรินซึ่งเย็นลงแล้วเปล่งประกายด้วยประกายเงินจางๆเพราะพลังฉี ฉากนี้ทำให้พยาบาลและแพทย์โดยรอบตกใจ ชายหนุ่มคนนี้ทำการฝังเข็มจริงหรือ เหตุใดปรากฏการณ์ประหลาดเช่นนี้จึงปรากฏบนศพของหลิวเหริน ลูกเอ๋ยการใช้ชีวิตด้านนอกคงทำให้ลูกเรียนรู้อะไรมามากมาย ลีฟางบ่นพึมพำในขณะนี้หลิวฟานมีสมาธิอย่างมากดวงตาของเขามั่นคงและน่าเชื่อถือ แม้แต่ไปกุ้ยหลานและหลิวอี้ก็เงียบลง แม่และลูกชายค่อยๆตระหนักว่าหลิวลิฟานพยายามช่วยหลิวเหรินและดูเหมือนว่าเขามีความมั่นใจที่จะทำเช่นนั้นจริตงองอ พลังฉีในร่างของหลิวฟานไม่ได้หยุดไหลเข้าสู่ร่างของหลิวเหริน และจุดที่เข็มเงินปักลงก็ชี้นำกระแสของพลังฉีที่แท้จริง ขั้นตอนสุดท้ายไม่ว่าคุณจะตื่นขึ้นมาหรือไม่จะขึ้นอยู่กับคุณ หลิวฟานพึมพำกับตัวเองแล้วตอกหัวใจลุงใหญ่หลิวเหรินอย่างดุเดือด หมัดนี้แรงมากจนทำให้ร่างของหลิวเหรินโค้งคำนับเหมือนกุ้งโดยตรง แค่ ในตอนแรกไม่มีวี่แววของชีวิตอีกต่อไปจู่ๆหลิวเหรินก็ไอหนักและพ่นเลือดออกมาเต็มปากใส่หลิวฟาน หลิวฟานดูเหมือนจะคาดเดาสิ่งนี้อยู่แล้ว เขาเอียงศีรษะเล็กน้อยและหลบมัน เขาฟื้นขึ้นมา หัวหน้าศัลยแพทย์เบิกตากว้างขึ้น เขากลัวมากจนเกือบล้มลงกับพื้นราวกับว่าเขาได้เห็นผี ในขณะนี้การเต้นของหัวใจของหลิวเหรินกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆบนจอภาพ ECG มันเป็นเพียงปาฏิหาริย์ทางการแพทย์ เขายังไม่ตายเขายังไม่ตายจริงๆโอ้พระเจ้าของฉัน พยาบาลมีความสุขมากและดวงตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความตกใจ พวกเขามองไปที่หลิวฟานราวกับว่าพวกเขากำลังมองไปที่พระเจ้า เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งและด้วยการฝังเข็มเพียงอย่างเดียวเขาได้ฟื้นฟูศพ ที่สูญเสียการเต้นของหัวใจเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ถ้าสิ่งนี้จะแพร่กระจายมันอาจจะสั่นสะเทือนโลกทั้งใบ พ่อครับพ่อยังไม่ตายแม่พ่อยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าหลิวอี้จะแย่แค่ไหน เขาก็ยังคงมีความสุขเหมือนเด็กเมื่อต้องเผชิญกับพ่อของเขาที่ฟื้นคืนชีพ ใบหน้าของไปกุ้ยหลานเต็มไปด้วยน้ำตา เธอตื่นเต้นมากจนเธอพูดไม่ออก อย่างไรก็ตามหลิวฟานไม่ผ่อนคลาย เขาตรวจสอบสภาพร่างกายของหลิวเหรินอย่างละเอียด ดวงตาทองคำสแกนร่างกายของเขาและมันแม่นยำกว่าเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุด ชี้แห่งความเป็นอมตะในร่างกายของหลิวเหรินกลายเป็นพลังชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่แผ่กระจายอยู่ในร่างกายของเขาหล่อเลี้ยงร่างกายนี้ที่เกือบจะยุบตัวจากการดื่มและสูบบุหรี่ตลอดทั้งปี หลิวฟานถอนหายใจโล่งอก เขาไม่รู้ว่าลุงใจดำของเขามีโชคลาภแบบไหนสะสมมาตลอดชีวิต หลิวฟานคาดว่าเขาจะอยู่ต่อไปอย่างน้อย 40 ปีที่เหลืออยู่ หลิวเหรินพ่นเลือดออกมาเต็มปาก การเต้นของหัวใจของเขาค่อยๆสงบลงและจากนั้นเขาก็ตกอยู่ในการนอนหลับลึก หลิวฟานเอาเข็มเงินไปทิ้งและพูดกับหัวหน้าศัลยแพทย์ที่ตกตะลึงว่า คุณหมอผมทำได้แค่ช่วยชีวิตเขาไว้ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับคุณ หลิวฟานขี้เกียจเกินไปที่จะติดตามผล ภายใต้สายตาที่น่าชื่นชมของแพทย์และพยาบาล หลิวฟานและแม่ของเขาลีฟางค่อยๆเดินออกจากห้องผ่าตัด หยุดตรงนั้น ทันใดนั้นหลิวอี้ก็ตะโกนเสียงดังและน้ำเสียงของเขาดุเดือด หลิวฟานขมวดคิ้วเล็กน้อยเด็กคนนี้ยังคงมองหาปัญหาในเวลานี้ เขาไม่เข็ดที่โดนทุบตีใช่ไหม เขาหันไปมองเขายกคิ้วขึ้น อะไร นายไม่ต้องการมืออีกต่อไปแล้วหรือ ไปกุ้ยหลานตะโกนข้างๆหลิวอี้ว่า เสี่ยวอี้ลูกมันมากเกินไปแล้วหลิวฟานคือผู้ช่วยชีวิตของครอบครัวเรา วินาทีถัดมา พลูก จู่ๆหลิวอี้ก็คุกเข่าลงและโขกศีรษะ3 ครั้งให้หลิวฟาน หลิวฟานตกใจและช่วยพยุงเขาอย่างรวดเร็ว นายกำลังทำอะไร หลิวอี้มีสีหน้าดื้อรั้นเขากัดฟันและพูดว่า หลิวฟาน ฉันรู้ว่าฉันมันเลวฉันต้องการหาเงินให้พ่อเพื่อรักษาอาการป่วยของเขา ฉันทำทั้งหมดนี้ถ้านายหักมือฉันอีกข้างหนึ่งฉันไม่มีการร้องเรียนและตอนนี้นายช่วยพ่อฉันไว้ นายได้โปรดยอมรับการคุกเข่าของฉัน หลิวอี้ได้ปรับเปลี่ยนสถานการณ์อย่างกระทันหันทำให้ทุกคนตกใจ ไปกุ้ยหลานเห็นลูกชายของเธอทำเช่นนี้ก็พยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เรื่องนี้ในที่สุดก็ทำให้ลูกชายที่ดื้อรั้นของเธอเติบโตขึ้นอีกครั้ง เร็วลุกขึ้นเร็ว ลีฟางเช็ดน้ำตาของเธอและเดินหน้าช่วยหลิวอี้ลุกขึ้น สิ่งที่มีค่าที่สุดคือลูกผู้ชายคือการคุกเข่า ในฐานะผู้อาวุโสลีฟางพอใจกับการเปลี่ยนแปลงของหลิวอี้มากความทุกข์ก่อนหน้านี้ถูกตัดออกทันที ขอโทษครับน้าสาม หลิวอี้โขกศีรษะไปลีฟางอีกครั้งเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นหน้าผากของเขาเป็นสีแดงแล้ว หลิวฟานช่วยเขาอย่างแรงและคว้าข้อมือที่หักของเขา ใบหน้าของหลิวอี้บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดแต่เขาประหลาดใจที่พบว่ากระดูกของเขาได้รับการฟื้นฟู เขามองไปที่หลิวฟานด้วยความตกใจ ลูกพี่ลูกน้องปล่อยวางเรื่องในอดีตเธอรีบไปหาลุง หลิวฟานยิ้มเขาไม่ใช่คนใจแคบเขาอยากเห็นหลิวอี้เปลี่ยนไป หลิวอี้พยักหน้าหนักดวงตาของเขากลายเป็นความจริงใจ เขาแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง นี่ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าอย่างน้อยหลิวอี้เป็นลูกชายที่ซื่อสัตย์ หลิวฟานฉันจะระลึกถึงความเมตตาของนายไปตลอดชีวิต เสี่ยวอี้จากนี้ไปผู้มีพระคุณของลูกจะเป็นหลิวฟาน คุณต้องทำอะไรก็ตามที่เขาขอให้คุณทำเพื่อเขาแม้ว่ามันจะหมายถึงการเสี่ยงชีวิตก็ตาม ไปกุ้ยหลานพูดกับหลิวอี้ด้วยน้ำเสียงจริงจัง หลิวอี้เน้นประเด็นสำคัญเขาพยักหน้าเขาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกลูกพี่ลูกน้อง นายเป็นผู้มีพระคุณของฉันนับจากนี้ไป ฉันจะทำทุกอย่างที่นายขอให้ฉันทำหลิวฟานตบไหล่หลิวอี้ด้วยความสัตย์จริงหัวใจของผู้คนมักจะเปลี่ยนไปได้ ลูกพี่ลูกน้องฉันไม่ได้ช่วยลุง เพื่อที่นายจะมาระลึกถึงบุญคุณฉัน แต่เป็นเรื่องดีที่ความเข้าใจผิดระหว่างครอบครัวของเราจะสามารถแก้ไขได้สิ่งที่นายต้องทำตอนนี้คือการดูแลลุงให้ดีร่วมกับป้าและทำงานได้ดี แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแสดงความยำเกรงต่อพ่อแม่ของนาย หลิวฟานยิ้มเบาๆจากนั้นเอาแขนโอบไหล่ของแม่แล้วหันหลังเดินออกจากโรงพยาบาล โอ้ใช่คุณหมอช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ ทันใดนั้นหลิวฟานก็หันไปมองหมอและพยาบาลที่ยังคงบูชาเขาอยู่ หัวหน้าศัลยแพทย์กระพริบตา อย่าบอกใครเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ แค่ทำเหมือนคุณช่วยลุงผม หลิวฟานเตือนพวกเขาอย่างจริงจังท้ายที่สุดนี่เป็นเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ หลี่ยู่ไว้บอกว่าผู้บ่มเพาะมีกฎของเขาเอง หากกองกำลังที่ซ่อนอยู่รู้เรื่องนี้หลิวฟานไม่กลัวแต่เขาไม่ต้องการให้ครอบครัวของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ แพทย์และพยาบาลพยักหน้า พวกเขายังตระหนักว่าพวกเขาได้พบกับหมอเทวา คุณหลิวอี้หมอเทวดาหนุ่มเป็นลูกพี่ลูกน้องคุณหรือเปล่า หลังจากหลิวฟานและลีฟางจากไป หัวหน้าศัลยแพทย์ก็อดไม่ได้ที่จะถามหลิวอี้